ขอฉันเป็นคนแรกนะ เอาสิ โอ้ เธอคือตัวอะไรเนี่ย ว้าวนางฟ้าวิเศษ ฮะเจ๋งไปเลย โอเค งั้นค่อยเปิดที่หลังนะ เดี๋ยวเธอจะบินหนีไป บริตนี่ตาเธอ ได้เลย ว้าว ฉันได้บ้านขนมปังขิง สวยจังเลยอะทุกคนดูนี่สิ มันทำมาจากคุกกี้และก็ลูกกวาดสุดโปรดของฉัน อ้าม เฮ้ย จูลี่ นี่หยุดแกล้งสักทีได้ไหมโอ้ยเอิมก็ได้ เจ็บนะ อืม กลิ่นหอมจังเลย บ้านขนมปังขิงทั้งหวานและก็อร่อยมากๆ วิเศษ แล้วอะไรอยู่ตู้เซฟของเธอละเจน ฉันก็อยากรู้เหมือนกันนะ มาเปิดกันเถอะ อีฉันได้อาหารแมวอะ ให้ตาย ฮะ ตลกชะมัดเลย มีคนโชคไม่ดี เห็นด้วย ฉันไม่เคยกินอาหารแมวมาก่อน แต่มีบางอย่างบอกฉันมันไม่อร่อย อีน่าขยะแขยงฮะยายขี้แพ้ ไม่นะเจนเธอต้องกินให้หมด ไม่มีใครปล่อยฉันออกไปเลย ใครก็ได้ช่วยด้วย โอ้โห ว้าว ฉันเป็นอิสระแล้วได้เวลาลงโทษจูลี่ เด็กไม่ดีต้องโดนแบบนี้ ไปกันเลย อ๋อให้ตายเถอะ นี่มันแย่ที่สุดเลยอะ อย่าแหยง ฮะ ดูสภาพของเธอสิ นางฟ้าเธอควรอยู่ข้างฉันนะ มานี่เลย ฉันจะจับเธอ โอ้แม่จ๋า อย่านะ อย่าจับฉัน ฉันจะหลบอยู่ในนี้ก่อน สงสารนางฟ้าจัง ไม่ต้องกลัวนะ ฉันไม่ทำร้ายเธอ บิน จงบินออกไป แล้วเจอกันใหม่นะ ลาก่อน ฉันยังไม่เอาคืนเลยนะ จำจี้มะเขือปอแปะ แล้วฉันก็ชนะ หมายความว่าฉันจะเปิดตู้เซฟเป็นคนแรก
What?
มาดูกันแทนแทน ว้าว สวยจังเลย ฉันได้แซนด์วิชแสนอร่อย อืมกลิ่นหอมมากๆอ้าม นี่มันอร่อยมากๆเลย บริตนี่ขอฉันลองได้ไหม
Can you please?
นะ
Oh no!
ไม่ ฉันไม่ให้ ให้ตายเถอะ โอ้ ฉันจะหงุดหงิดทำไม ฉันมีตู้เซฟของตัวเองเหมือนกัน มาดูกันว่าอะไรอยู่ข้างใน โอ้ ไม่นะ ฉันได้ปลาเหม็นๆน่ะ แยะ หายใจเข้าทีหนึ่งฉันอยากจะอ้วก
P U.
ต้องกั้นหายใจและกินมันให้เร็วที่สุด อีนี่มันฝันร้ายชัดๆเลยมันคืออาหารที่แย่มาก ฉันรู้สึกแย่ที่ต้องกลืนมันลงไปฉันโชคไม่ดีเลยไม่เหมือนบริตนี่ ฮะตลกเป็นบ้าปลาเทียบกับแซนด์วิชของฉันไม่ได้หรอกเป็นไงล่ะ เห็นด้วย แต่ว่าฉันมีไอเดียที่ยอดเยี่ยม นี่บริตนี่ อะไรดูตรงนั้นสิไหน ติดกับจนได้ เอ๊ะอย่าแย้งออกไป อยากเห็นฉันทำอะไรเจ๋งๆกับปลาไหมล่ะ ใส่มันลงไปในแซนด์วิชของบริตนี่ ลองคิดดูสิว่าเธอจะเป็นยังไงเมื่อได้กินไม่เห็นมีอะไรเลยหลอกกันอีกแล้วใช่ไหม ฉันอยากกินแซนด์วิชมากกว่า อืมโอ้ยอะไรกันเนี่ยแย่เหม็นชะมัดเลยปลาบ้าฮะแกล้งสำเร็จแล้วตลกจังเลย ตลกตายล่ะใครจะกินต่อตอนนี้ มาดูกัน ว้าวฉันได้เบบี้โยดาฉันฝันถึงมันมาตลอดอ่ะมันน่ารักมากๆเลยเจ๋งจังโอ้แม่จ๋าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันขยับได้อะน่ากลัวหาเป้าหมายตรวจพบเป้าหมาย โอ้ไม่นะแซนด์วิชของฉัน ให้ตายเถอะโยดา หาเป้าหมายการหาสิ้นสุดลงเฮ้ยรอดแล้ว โอ้ไอเดียสาวๆดูนี่สิ นี่โยดาชอบปลาไหม ว้าวมันย่างจนสุกเลยขอบคุณนะตอนนี้ปลาดูน่ากินกว่าเดิมเยอะอืมอร่อยจังตรวจพบเป้าหมาย เจอเป้าหมายแล้ว โอ้ไม่นะจูลี่ระวังอะไร โอ้ แม่จ๋าเธอทำลายมันนะ เฮ้ยเกือบไปแล้ว เย้ฉันจะได้เริ่มก่อนมาดูกันว่ามีอะไรอยู่ข้างในตู้เซฟ ว้าวฉันได้พิซซ่าหน้าเปปเปอโรนี่กลิ่นหอมมากๆเลยฉันอดใจไม่ไหวแล้วที่จะลอง เราก็ด้วย นี่มันคือพิซซ่าของฉันนะ ฉันก็อยากกินเหมือนกันนะงั้นมาสู้กันเลยเธอเอาชนะฉันไม่ได้หรอกเดี๋ยวเราจะได้รู้กัน โอ้ไม่นะส้อมของฉัน ยอมแพ้ซะเธอแพ้แล้วแต่ฉันจะไม่กินพิซซ่าด้วยส้อมฉันมีไอเดียที่ดีกว่า การกินด้วยมือทั้งสะดวกและก็สนุกกว่าเยอะ อืมอร่อยจังเลยวิเศษสุดๆเจ๋งจังตาเธอแล้วเจน ได้เลย โอ้ไม่เอาแบบนี้มันคือบลูชีสเหม็นๆทำไมถึงเหม็นขนาดนี้แย่ โอ้ยรสชาติแย่กว่าที่เห็นซะอีกอะฝันร้ายชัดๆเลยฉันกินไม่ได้ ฉันขอยอมแพ้ ตอนนี้ตาเธอและจูลี่ เย้ โอ้ ในตู้ฉันมียาวิเศษอะไรสักอย่างอะแปลกจัง
What?
ฉันคิดว่าต้องลองดู กลิ่นก็แปลกๆเหมือนกัน มันไม่เป็นอันตรายเหรอ ฉันดื่มหมดแล้วล่ะ แปลกจังไม่รู้สึกอะไรเลยนะ มันได้ผลจริงๆเหรอ มีรูปหนูอยู่ด้วย โอ้อะอะช่วยฉันด้วย ฉันกำลังตัวหดเล็กลง โอ้ไม่นะ จูลี่เธอโอเคไหม แม่จ๋าเธอกลายเป็นหนูไปแล้ว โอ้ น่ารักจังเลย ฮะฮะฉันกลัวหนูอ่ะ ฉันไม่ชอบบริตนี่กลัวอะไรขนาดนั้น โอ้ ฉันรู้ว่าเธอชอบชีส หนูทุกตัวชอบชีสกันทั้งนั้น กินเลยเจ้าตัวน้อย เป็นความคิดที่เจ๋งมาก ตอนนี้ฉันไม่จำเป็นต้องกินชีสแล้ว หนูจัดการให้หมดทุกอย่าง ฉันฉลาดสุดๆ เสียดายฉันยังหิวอยู่เลย โอ้ใช่แล้ว นี่บริตนี่ อยากลองจับไหม อะไรอ่ะฉันกลัวหนูอ่ะอ่ะแม่จ๋า ฮะสำเร็จ ตอนนี้พิซซ่าเป็นของฉันเก่งมากจูลี่ เธอช่วยฉันได้จริงๆ ว้าว อร่อยจังเลย ฉันมีความสุขที่สุด ขอฉันเริ่มได้ไหม เอาสิ หวังว่าฉันจะโชคดี ว้าว มันคือไอศครีมรสสตรอเบอรี่ เจ๋งไปเลย ว้าว ต้องลองด่วนๆ อืม กลิ่นก็หอม รสชาติก็วิเศษเหลือเกิน อืม อร่อย เจ๋งอะเธอโชคดีมาก ได้ฉันคนต่อไป หวังว่าฉันจะโชคดีเหมือนเจน อะไรอะไม่ใช่แบบนี้สิ ฉันได้พริกสุดเผ็ด น่าสงสาร เธอทำได้ฉันเชื่อในตัวเธอนะ ฉันทำได้ ไม่ ฉันทำไม่ได้อะโอเค ต้องรีบจบเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด
Oh no!
โอ้ยสาวๆคอของฉันกำลังไหม้อะพริกมันเผ็ดจนเกินจะรับไหว ฝันร้ายชัดๆ เฮ้ยข้อยังชั่วที่มันหมดแล้ว โอ้ไม่นะ ดูเหมือนมันเพิ่งเริ่มต้นอ้าอ้าช่วยด้วย โอ้ไม่นะ ดูเหมือนว่าพอไฟทำให้ไอศครีมของฉันละลายหมดเลย แต่หวังว่ามันจะช่วยจูลี่ได้นะ ต้องลองอ้าโอ้ไม่นะหน้าฉัน เต็มไปด้วยไอศครีม แต่ไม่เป็นไร สิ่งสำคัญคือฉันรอดแล้ว ขอบคุณนะเจนมากอดกัน ไม่อย่าดีกว่า เอาทิชชู่ไปเช็ดก่อนนะ ขอบคุณ ฮะ ดูสภาพของฉันสิ ตลกจัง ตอนนี้ถึงตาเธอแล้วบริตนี่ อยากรู้จังว่าฉันได้อะไรนะ อ๋อ อะไรกันเนี่ย มันคือประตูมิติละ เราถูกดูดเข้าไปแล้ว เออ สาวๆอยู่ไหนกัน เออ ว้าวเรากลับมาแล้วฮะตลกจังอุ๊ยดูเหมือนว่านั่นเป็นตู้เซฟของฉัน ลาก่อนนะทุกคน นี่จะไปไหนคิดว่าจะรอดเหรอกลับมานะ อาหารจากช็อกโกแลตและอาหารจริงๆโอ้โหระเบิดไดนาไมต์อาจจะเป็นของจริงก็ได้ เดี๋ยวก่อนนะมันไม่ใช่ระเบิดมันคือช็อกโกแลตไง เจ๋งจังเลย ไม่เคยลองระเบิดช็อกโกแลตมาก่อนนะ แต่มันอร่อยมากๆสุดยอด ว้าวน่ากินจังเลย ใช่แล้วแล้วมันก็หยุดไม่ได้มันอร่อยมากๆ เหลือแค่ชิ้นสุดท้าย แล้วก็ตอนจับเวลา มานี่เลยของอร่อย อ๋อใช่นี่มันวิเศษจริงๆเลย จูลี่ถ้าฉันได้ช็อกโกแลตก็แปลว่าของเธอเป็นของจริง แม่จ๋าทำยังไงดีมันจะระเบิดแล้วช่วยด้วย เออนี่คืออะไรอะ มีคนต้องการความช่วยเหลือ ฉันเห็นเด็กสาวสองคนข้างล่างกับระเบิดจะไปหาแล้ว สวัสดีสาวๆเกิดอะไรขึ้นเหรอ อ๋อใช่แล้วระเบิด ก่อนอื่นต้องป้องกันพวกเธอให้ปลอดภัยพันเทปไว้เพื่อสร้างเขตทีนี้ก็มาดูระเบิดกัน แล้วมันจะหยุดได้ยังไงนะ มีปุ่มอะไรหรือเปล่าเนี่ย แปลกจังเร็วเข้าหยุดสิ โอ้มีปุ่มด้วย โอ้ฉันก็อะไรผิดแน่ๆคือฉันช่วยไม่ได้นะขอให้โชคดีนะฉันต้องไปช่วยแมวน้อยแล้ว เธอช่วยเราไม่ได้อะ เราต้องดูกันโอ้ไม่นะเราเสียเวลาเปล่าเดี๋ยวก่อนนะฉันไม่ pop it นะ เธอพูดถูกนิโคลต้องหาอะไรที่จริงจังกว่านี้ไม้กายสิทธิ์เป็นไง ถามจริง ก็ได้แล้วถ้าเป็นเลื่อยล่ะ เอามันออกไปเลยนะมันไม่ช่วยหรอก น่าเบื่อจังเลยโอ้นี่สิฉันว่าใช้ได้ มันสามารถช่วยตัดสายไฟและหยุดระเบิดได้อย่างแน่นอน แต่ว่าฉันเลือกสีฟ้าแล้วกันเพราะฉันชอบมันที่สุด โอ้ไม่นะระเบิดระเบิดแล้ว เดี๋ยวก่อนนะสาวๆมันคือช็อกโกแลตนี่วิเศษไปเลยจริงๆแล้วมันคือระเบิดช็อกโกแลตรีบรับเร็วใครรับได้มากที่สุดชนะ จูลี่ฉันเชียร์เธออยู่นะ ไม่สำคัญหรอกว่าใครชนะแต่ว่ามันอร่อยมากๆเห็นด้วย ไอโฟนใหม่ล่าสุดเจ๋งอะมาดูกันว่าใครได้ของจริงและใครได้ช็อกโกแลต จูลี่ดูสิว่าเธอได้อะไร หน้าจอสัมผัสใช้งานไม่ได้แปลกจัง ใช่แล้วเพราะของฉันคือ ไอโฟนจากช็อกโกแลต เจ๋งจังเลย และมันก็อร่อยมากๆงั้นของฉันก็เป็น ไอโฟน จริงๆสิ ในที่สุดฉันก็ได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว อยากถ่ายเซลฟี่เยอะๆรัวๆเลย ฉันอยากถ่ายเหมือนกันนะ จูลี่อย่ามารบกวนนะ อะไรก็ได้ ถ้างั้นฉันจะแกล้งเธอให้กลัว ชอบแบบนี้ไหมนิโคล กลัวละสิกลัวละสิ เธอนี่ขี้ขลาดจริงๆ ใจเย็นนะใจเย็นนะไม่กลัวแล้ว เธอนี่จริงๆเลยไม่นะโทรศัพท์ของฉันน่าจอแตก อ๋อจริงด้วยจูลี่ทำให้ฉันเกิดไอเดียจูลี่มาสลับโทรศัพท์กันไหมฉันอยากลองไอโฟนจากช็อกโกแลตมากๆเธอเอาของฉันไปได้นะ ฉันก็ด้วยอะไรอะมันพังแล้ว นิโคลฉันไม่ต้องการโทรศัพท์พังๆนะ เอาไอโฟนของฉันขึ้นมาเธอกินก็หมดเลยอะ โอ้จริงด้วยมันมีสายชาร์จช็อกโกแลตอยู่ฉันมีไอเดียแล้ว ต้องเอามาเสียบสายชาร์จกัน ได้ผลนะ โทรศัพท์ของฉันกลับมาแล้ว อะไรอะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยมันกลับเป็นของจริง ใช่แล้วแล้วฉันจะกินมันอีกครั้ง นี่มันอร่อยมากๆงั้นบางที ไอโฟน ของฉันอาจจะกลับมาก็ได้นะ เอาสายชาร์จมาเออ นิโคลเธอเป็นอะไรไป ดูเหมือนฉันจะถูกไฟช็อตอะ แต่เธอมีทรงผมตลกๆด้วยนะ โอ้โหฝาใหม่ขนมใหม่มันคือไข่ช็อกโกแลตแล้วนิโคลล่ะ นิโคลก็มีไข่ช็อกโกแลตเหมือนกัน สาวๆและใครได้ของจริงกันนะ มาดูของนิโคลดีกว่า ฉันไม่มีปัญหาเลยฉันก็อยากรู้เหมือนกันเอาหอกให้หมด สุดยอดนี่ก็ได้เวลาลอง ว้าวอร่อยจังเลย อะไรกันเนี่ย ข้างในมีขนมด้วยมันคือสกิทเทิลส์อร่อยจังฉันชอบมากๆอ๋อฉันก็อยากลองเหมือนกันนะ ก่อนอื่นเอาห่อกระดาษออกก่อนทีนี้ก็มาลองกัน โอ้ไม่นะแน่ขยะแขยงนี่มันคือไข่จริงๆ เออแย่ที่สุด งั้นฉันจะลองต่อ โอ้โหในไข่อันนี้มีเยลลี่หมีด้วยสุดยอด ทีนี้ฉันอยากรู้ว่าในไข่ฟองนี้มีอะไร มาดูกัน ว้าวมันคือมัลติเซอร์สเจ๋งอ่ะ ฉันชอบมันมากๆ อะไรเหรอจูลี่ เธออยากลองช็อกโกแลตงั้นเหรอ ไม่มีทางกินไข่ของเธอสิ เธอมันขี้งก แต่ไม่เป็นไรฉันมีไอเดียแล้ว เจ้าไข่จริงๆของฉันให้นิโคลหนึ่งฟอง มาดูกันว่าเธอจะมีสีหน้ายังไงเมื่อได้ลองมัน น่าสนใจจังเลยอะไรอยู่ข้างในนะ เอาไหมนะมันคืออะไรเนี่ยไข่ดิบเหรอเธอเชื่อจริงๆมันคือไข่ดิบเป็นยังไงบ้างล่ะ เอาไหมนะ เธอทำอะไรลงไปเนี่ยนิโคล ตอนนี้ฉันเต็มไปด้วยไข่อะน่าขยะแขยง ก็ได้ก็ได้ฉันจะกินไข่ให้หมด แต่ว่ารู้อะไรไหม ฉันเกิดไอเดียที่ยอดเยี่ยมขึ้นมาแล้ว ถ้าเป็นไข่จริงๆต้องเอามาทอดให้สุกสิง่ายจะตาย มีกระทะแล้วก็เตาแค่ตอกไข่ใส่ลงไป เออใช่ฉันทำไข่ดาวแสนอร่อย เออใช่มันน่ากินจังเลย จูลี่ ขอฉันลองบ้างได้ไหมอะนะ แน่นอนว่าไม่ ไม่เหรอทำไมขี้งกจังเลยอะ ดูนะว่าจะทำอะไรให้ดู โยนขึ้นไป แล้วก็รับ โอ้ต้องแบบนี้สิได้เวลาแกล้งแล้วโอ้ไม่นะ ได้ผล โอ้น่าสงสารจังเลยจูลี่เธอรับหมดแล้วได้ไข่ ฉันจะไม่กินอะไรอีกแล้ว ในครั้งนี้สาวๆของเราได้โค้กกับเฟรนช์ฟราย อย่ารู้จังว่าใครได้ของจริงกับช็อกโกแลตนะ โอ้โหอะไรกันเนี่ย ฉันได้ช็อกโกแลตงั้นเหรอ ใช่แล้วเจ๋งไปเลย อร่อยมากๆยำยำยำ แล้วข้างในมีอะไรนะ ว้าวข้างในมีสกิทเทิลส์อยู่ มันทั้งสวยและก็อร่อยมากๆอยากกินเร็วๆจัง ใช่แล้วฉันมีความสุข เอาล่ะทีนี้ก็ตาฉันลองโค้กบ้างแล้ว เอาไหมนะ ฉันไม่น่าเขย่ามันเลยอะ ฉันเต็มไปด้วยน้ำโค้กฝันร้ายชัดๆเลย ยังไม่ได้ลองด้วยซ้ำโทษทีนะแต่มันขำมาก เอาล่ะทีนี้ก็มาลองมันฝรั่งทอด
Oh.
มันดูเหมือนของจริงเลยแต่มันคือช็อกโกแลตนะ แล้วก็อร่อยกว่ามันฝรั่งปกติร้อยเท่า อืมเจ๋งอะ รู้อะไรไหมกล่องของฉันก็เป็นช็อกโกแลตเหมือนกันนะ เออใช่เป็นช็อกโกแลตจริงๆฉันก็จะลองเหมือนกันอาจจะเป็นช็อกโกแลตก็ได้นะกล่องฉันโอ้ไม่นะมันคือกระดาษจริงๆอะ แย่ที่สุดฉันกินกระดาษ ไม่เป็นไรนะอย่าเศร้าเลยเอานี่ไปสิลองของฉันอร่อยกว่ากระดาษแน่นอน ขอบคุณมากนะ เออใช่มันอร่อยจริงๆด้วย นิโคลได้เบอร์เกอร์แค่อันเดียวแต่ก็น่ากินมาก ส่วนบริตนี่ได้เบอร์เกอร์สิบชิ้น อะไรกินเนี่ยจูลี่มีหนึ่งร้อยชิ้น งั้นก็มาเริ่มกันที่นิโคลกัน ด้วยความยินดี ฉันกำลังหิวสุดๆเลย ว้าวอร่อยมาก เฮ้ยน่าเสียดายมีแค่ชิ้นเดียวอะตาเธอและบริตนี่ ฉันไม่เคยเห็นเบอร์เกอร์ที่ใหญ่และก็สูงขนาดนี้มาก่อน โอ้อร่อยจังเลย สาวๆมีอะไรติดหน้าฉันงั้นเหรอ ก็ใช่ไงล่ะบริตนี่นี่มีสไตล์ของตัวเองจริงๆเอาล่ะได้เวลากินเบอร์เกอร์ร้อยชิ้นของฉันแล้ว ฉันหิวมากๆฉันสามารถกินทั้งหมดได้อย่างง่ายดายเอามาต่อกันเป็นหอคอยแบบนี้ เธอชอบไหมล่ะมันเจ๋งมากเอาไม่นะมันจะล้มแล้วเอ้ยฉันก็ด้วย จูลี่เธอสบายดีไหม ฉันไม่เป็นอะไรหรอก แต่เบอร์เกอร์ถล่มนิดหน่อยแต่ฉันโอเคนะ อืมเบอร์เกอร์อร่อยมากเลย นิโคลได้ไข่หนึ่งฟองส่วนจูลี่ได้สิบฟอง และบริตนี่ได้หนึ่งร้อยฟองใครอยากเริ่มก่อนล่ะและสิทธิ์นั้นก็เป็นของนิโคล ทำไมต้องเป็นฉันด้วย ก็ได้ฉันจะกินไข่ใบนี้แค่ตอกก็ใส่ปาก เฮ้ยไม่นะฝันร้ายชัดๆไข่ดิบรสชาติแย่มากฉันไม่ชอบเลยอะ แต่ว่าฉันก็ทำได้แล้ว ตอนนี้ตาเธอแล้วจัดการเลย โอ้จริงด้วยฉันนึกอะไรได้แล้วฉันสามารถตอกไข่ทั้งหมดได้ในครั้งเดียวด้วยดาบคาตานะ ใช่แล้วมันต้องสุดยอดแน่นอนคอยดูนะ และทีนี้ก็มาตั้งสมาธิกัน และฟัน และทีนี้ก็รับทั้งหมด โอ้โหเก่งจังเลยอะ ขอบคุณ ทีนี้ก็มาดูดขึ้นมาด้วยไข่ ฉันไม่เคยอยากลองสักนิดเลยไข่ดิบเนี่ย ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเพราะมันน่าขยะแขยงฉันไม่ชอบมันเลยสักนิดสาวๆพูดถูกนะไข่อร่อยตอนทอดเท่านั้น เฮ้ยบริตนี่ตอนนี้ตาเธอแล้วฉันเหรอมีไข่เป็นกองเลยทำยังไงดี งั้นก็หยิบจากตรงนี้แล้วกันบริตนี่อย่าทำแบบนั้นนะหยุด โอ้ไม่นะไข่ทั้งหมดกำลังตกลงมา ไม่ อย่าตกใส่ฉัน อ้า ฉันเต็มไปด้วยไข่ดิบฝันร้ายชัดๆแย่ที่สุดเลย แต่ว่ามันตลกมากเลยนะ ดูนี่สิฉันได้โดนัทน่ารักมาก ส่วนฉันได้โดนัทสิบชิ้น ส่วนฉันได้โดนัทตั้งหนึ่งร้อยชิ้น สุดยอดไปเลย ก็ได้ก็ได้เริ่มจากฉันฉันรู้แล้วจะทำยังไงฉันจะกินด้วยส้อมและก็มีด มันทั้งมีมารยาทและก็สง่างามแถมยังอร่อยเหมือนกินกับมือด้วย ค่อยๆหั่นแบบนี้แล้วก็ตักใส่ปาก อืมอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ สาวๆอย่ามาเร่งฉันนะ ให้ฉันกินโดนัทของฉันให้หมดก่อนแล้วพวกเธอจะได้กินโดนัทกองโตไง หืมนี่มันน่ากินมากแล้วก็ครีมเยิ้มๆด้วยหวานมาก ฉันกินหมดแล้วล่ะ จูลี่เริ่มเลย ในที่สุด ฉันไม่ได้กินโดนัทมานานแล้ว ตอนนี้ฉันอยากกินสุดๆ ว้าว อร่อยจังเลย โอ้ใช่ ทำไมเมื่อก่อนฉันไม่กินโดนัทเยอะๆแบบนี้เนี่ย สิบชิ้นเป็นจำนวนที่พอดีทำให้อิ่มได้เลยนะ และฉันก็ปั้นแบบนี้เอามารวมกินให้หมดในครั้งเดียว ย้ำ ฉันกินหมดแล้ว ตอนนี้ก็ถึงตานิโคล ได้เลย กัดตรงนี้ ไม่ งั้นกัดตรงนี้ดีกว่า โอ้ ฉันรู้แล้ว เอาโดนัททั้งหมดมาซ้อนกันเป็นหอคอยดีกว่า มันต้องอร่อยเกินบรรยาย โอ้โห เพื่อทำให้เสร็จฉันต้องการบันได ฉันจะมีโดนัทที่สูงที่สุดในโลก เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดไหม อ่ะฮะ และในที่สุดมันก็เสร็จแล้ว ไม่นะไม่ อย่าถล่ม โอ้ไม่นะ ฉันล้มแล้ว เป็นยังไงบ้าง ฉันไม่เป็นอะไร แต่พวกเธอไม่ควรทำแบบนั้นเลยอะ พริกสีแดง น่ากลัว และนิโคลได้สิบเม็ด ส่วนจูลี่ได้หนึ่งร้อยเม็ด สาวๆจับจูลี่ไว้ก่อนที่เธอจะล้ม จูลี่ตั้งสติก่อนนะ เราจะมาเริ่มกันที่บริตนี่ ใช่ เธอคือคนที่โชคดีที่สุดในรอบนี้ ฉันต้องเริ่มก่อนจริงๆ พริกมันดูน่ากลัวมาก แต่ว่าต้องลองสักหน่อย คำเล็กๆแบบนี้ ไม่นะ มันเผ็ดมากๆ ฮะ ฉันพอแล้ว แล้วใครต่อ ใครเหรอ งั้นใคร เอาไม่นะ ฉันเหรอ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย ถ้าบริตนี่มีอาการแบบนั้นกับพริกหนึ่งเม็ด แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับฉันกับพริกสิบเม็ดเนี่ย โอ้ไม่นะ สาวๆ ฉันรู้สึกถึงทุกอย่างกำลังเดือดพล่านในตัวฉัน ฉันไม่ไหวแล้ว ไฟกำลังจะระเบิดออกมา โอ้ยหายแล้ว
Oh, thank you.
ขอบคุณมากนะ ตอนนี้ก็ถึงตาเธอแล้วจูลี่ ไม่ ฉันไม่กิน เรากินแล้วเพราะงั้นเธอต้องกินเหมือนกัน นี่มันน่ากลัวที่สุด งั้นกินทั้งหมดในครั้งเดียวเพื่อมันจบเร็วๆ และฉันไม่ต้องกินอีก โอ้ไม่นะ ฉันกัดเข้าไปแล้ว รู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังเดือดพล่านในตัวฉัน ช่วยด้วย มันเผ็ดมากๆเลยสาวๆ รีบหลบแล้ว น่ากลัว เราต้องช่วยจูลี่ให้ได้ โอ้โห นิโคลไม่รู้เลยว่าเธอเป็นนักดับเพลิงด้วย มันคืองานที่สองของฉันเอง ทีนี้ก็มาช่วยจูลี่กัน สำเร็จแล้ว เมื่อเจอฉันไฟก็ต้องเผ่น ขอบคุณนะนิโคล นิโคลได้พริงเกิลส์แผ่นเดียว แต่จูลี่ได้ทั้งกระป๋อง ส่วนบริตนี่ได้เป็นกำแพงเลย งั้นก็มาเริ่มกันที่นิโคลว่าเธอได้น้อยที่สุด ทำไมฉันถึงได้เศษมันฝรั่งทอดแบบนี้ รู้แล้ว ฉันจะเปลี่ยนตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์ และส่งมันฝรั่งทอดของฉันผ่านแว่นขยาย เยี่ยมมาก มันดูใหญ่ขึ้นเยอะ ทีนี้ก็คีบออกมา เฮ้ย ดูเล็กเหมือนเดิมอะ แต่มันก็อร่อยมากเลยนะ จูลี่ถึงตาเธอแล้ว ได้เลย เอ้ยทำไมเปิดไม่ได้อะ เร็วเข้าสิ หยุดหัวเราะเลยนะ ฉันรู้วิธีหนึ่งที่สามารถเปิดมันได้อย่างแน่นอนด้วยเลื่อยแบบนี้ ได้ผลแล้ว มาลองกัน และทีนี้ก็โยนขึ้นไป และเรารับมันฝรั่งทอดทั้งหมด อืม อร่อยจังเลย เอาล่ะสาวๆชอบเค้กของฉันไหมโอ๊ย กระป๋องตกลงมาด้วยลืมไปเลย เธอนี่ตลกจัง เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงตาฉันแล้ว ไม่อยากเสียเวลางั้นมาเริ่มกินพริงเกิลส์กันเลย แถมกล่องนี้มีรสชาติที่หลากหลายด้วย จะลองทุกอย่าง มันมีเยอะมากเท่าที่ฉันต้องการ อร่อยเกินบรรยาย สาวๆฉันสบายดี เอ้ยเป็นลมอีกแล้ว เออใช่ อร่อยมาก ฉันรักมัน อยากกินทุกอย่างให้หมด บริตนี่ระวังด้วยสิ เธอทำให้เราหัวโนได้นะ พอกันทีฉันต้องใส่หมวกกันน็อกไว้ จูลี่ระวังกระป๋องพริงเกิลส์ด้วย เธอต้องสวมหมวกกันน็อกนะ พอกันทีทำลายมันเลย กำแพงมันฝรั่งทอดแบบนี้ เอาไม่นะ เจ๋งไปเลยใช่ไหมล่ะ สาวๆทำไมทำแบบนี้เนี่ย โอ้โห เยลลี่ลูกตาแสนอร่อย บริตนี่ได้เยลลี่ลูกตาสิบอัน จูลี่ได้เท่าไหร่ โอ้โห เธอมีหนึ่งร้อยอัน สุดยอด ฉันเริ่มก่อนได้ปะ เราไม่ไหวแล้ว มันทั้งเล็กและก็น่ารัก ทีนี้ก็มาชิมกัน โอ้อร่อยมากเลย มีเจลลี่แสนอร่อยอยู่ข้างในด้วย มันอร่อยเกินบรรยาย และตอนนี้ก็ตาฉัน นี่ อย่าเพิ่งฝันนะ ตาฉันก่อน ฉันเอาเยลลี่เสียบไว้ที่ทุกนิ้วแล้วก็กิน โอ้มันดูเจ๋งจังเลยบริตนี่ดูเหมือนสัตว์ประหลาดอะ เออใช่ นี่มันอร่อยมาก ทำไมไม่ใครเคยบอกฉันว่าเยลลี่ลูกตามาอร่อยขนาดนี้ เอาล่ะฉันกินหมดแล้ว โอ้ มันติดคอ สาวๆช่วยฉันด้วย โอ้ ขอบคุณนะจูลี่ เธอช่วยฉันไว้ รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย แต่ฉันอยากกินอีก หยุดเลยนะนี่มันของฉัน ฉันจะกินเองคนเดียว โอ้ใช่ อร่อยจริงๆด้วย และฉันก็มีตั้งหลายลูก ฉันมีความสุขจัง ยำยำยำหยุดเลยนะนิโคล ฉันไม่ยอมให้ใครกินเยลลี่ลูกตาของฉันเด็ดขาด ทั้งหมดของฉันคนเดียว เอาเข้าปากให้หมดเลยก็จะโดนแย่ง เออใช่ อร่อยเกินบรรยาย เหลือแค่สองชิ้นสุดท้าย เธออยากให้ฉันแบ่งงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก ฉันจะกินคนเดียว หมดแล้ว โอ้อะไรกันเนี่ย มีดวงตาปรากฏอยู่บนหน้าของฉัน ถ้าแบ่งก็คงไม่เกิดขึ้นแล้ว